อ่ะอันนี้จะเป็น Generator ไฟสำรองของตึก สิบหก ชั้น เรามาดูก่อนเลยเข้ามาเปิดปึ๊บ เราจะมีหน้าจอตรงนี้ เราต้องมาดูว่าอยู่สถานะอะไร
อยู่ได้เลย
สถานะจะมี off manual แล้วก็ auto นะฮะ ตอนนี้พร้อมทำงาน auto ready นะฮะ อ่า อันนี้คือพร้อมทำงานก็คือเวลาไฟดับปุ๊บ ตัวข้างหน้า เอ่อ ตู้ เอ็ม ดี บี
ไอตัว เอ ที เอส จะออกไอ้นั่นมันจะออกคำสั่งอะตัวที่อยู่มาให้ดูว่าข้างหน้าอยู่ตำแหน่ง
อ่าเอ ดี เอส อ่า
auto หรือเปล่า
ใช่ครับ มันจะออกคำสั่ง
ตรงนั้นจะเป็นตัวคำสั่งออกมานี่
อ่า เพื่อให้ตัวนี้ทำงาน
อืม
เบื้องต้นเลย แล้วคราวนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์หลัก ๆ ของเขาว่า ที่เราต้องเช็คประจำว่าเบื้องต้นเลยว่าตัวนี้พร้อมทำงานหรือเปล่า อ่าแรกคือหนึ่ง
น้ำมัน
ขวามือนี่เลยครับ ถังน้ำมัน อ่า ตอนนี้เหลือกี่ลิตรพี่หนู
โอ้โหตรงนี้มองไม่เห็นนะใครใกล้ๆดูให้หน่อยดิ
คร่าวๆคร่าวๆ
ถัง
อ่า ขีดละสองร้อยอ่ะ
ปกติปกติต้องอยู่ต้องอยู่เท่าไหร่นะ
เสียสองร้อยครับอันนี้มา
ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
แปดอันนี้
อ่าประมาณ
สามในสี่
ตามตามกฎหมาย
แสดงแสดงว่านี่ต่ำต่ำกว่าเกณฑ์
อันนี้เติมน้ำมันอะไร
เปล่าเอ้ยมันดีเซล
น้ำมันเต่าเดี๋ยวอ่าครับหนึ่งเราต้องมาดูเลยน้ำกลั่น อันดับแรกอยู่ในระดับ พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ
เออนี่มากันครบมันเดี๋ยวขากลับช่วยขนลงมาเนี่ยสองลูกเนี่ย
โอเคโอเค อันนี้ระดับปกตินะฮะ
ครับผม
ดูไว้ น้ำกลั่นปกติแต่เราต้องเปิดดูทุกช่องนะครับ
ลงไปข้างล่าง พี่ออนบอก
ถ้าเกิดน้ำกลั่นแห้ง
เอ็นคืนไปแม่งได้หายเลย
โวลต์ต่ำสตาร์ทไม่ติด โดนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ปัญหาทั่วไปปัญหาก็มีหลักๆ ก็จะมีน้ำมันกับแบตที่เราต้องดูเป็นประจำแล้วก็สายไฟนะครับ ดูครับ นี่ร่องรอยมีนะครับ นี่นะครับ มิกกี้เมาส์นะฮะมีมันชอบกัดสายไฟอะไรพวกนี้เราก็ต้องดูเบื้องต้นด้วย ว่ารอบๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มีรอยกัดหนูกัดสายไฟไหมอะไรไหมที่จะต้องเช็ค <coughs> แล้ว maintenance ประจำปีหรือว่าทั่วไป มียังพี่หนู พวกกรองถ่ายน้ำมันเครื่อง เคยทำยัง
ยัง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 อืม
ยังนะ
ไม่แต่ปกติปกติคนที่จะมาเช็คตรงนี้หลักๆก็มาเช็คเช็คแบตเช็คน้ำมันเครื่อง
อันนี้เป็น
เช็คจุดรั่วซึมต่างๆ พวกเอ่อกรองอะไรต่างๆ มีคราบน้ำมันมีอะไรพวกนี้ไหมในการทำตรวจตรวจเช็คประจำ
อ่า
อืมไอ้ไอ้อย่างกองเนี่ยมันเป็น
ประจำวันที่จะเข้ามาตรวจ
พี เอ็ม หรืออะไร
พี เอ็ม ไม่ต้องดูแค่แค่เปิดดูกรองยังมีก็พอแล้ว
เราเปิดดูเบื้องต้น
อ่าเปิดว่ายังมีไม่ใช่กรองแบบโบโบหายไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมกรองหาย
เออพวกน้ำน้ำน้ำหม้อน้ำอะไรต่างๆเนี้ยมีไหมมีเติมไหมพวกอะไรต่างๆเนี้ยคือเช็ค
น้ำมะน้ำ เพิ่งเติมครับ
สายไฟ
กายภาพทั่วไปครับ ว่าว่ามีอะไรบ้าง หลักๆก็โฟกัสเรื่องของตัว ยางท่อหม้อน้ำมันอาจจะมีรั่วได้เวลาสตาร์ทมันมีแรงดันเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงท่อต่างๆที่ที่เอาไปเลี้ยงเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยพวกหัวตรงหัวต่อเนี่ยว่ามันมีรั่วมีซึมไหมถ้า ถ้ามันมีแสดงว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ให้เกิดเพลิงไหม้ได้ไงเพราะมันเป็นน้ำมันไง
ใช่
จุดต่อต่างๆพวกเนี้ยพวกสำคัญอย่างพวกเนี้ย หัวอะไรพวกหัวจอยต่างๆ เวลาเวลามันเมื่อเมื่อมันมีคราบน้ำมันรั่ว มันจะมีฝุ่นมาเกาะเยอะเคยเคยเห็นไหมเคยเปิดรถรถรถเราเองอ่ะก็จะเห็นว่าตรงไหนที่มันมีอะไรรั่วซึมน้ำมันเครื่องอ่ะ
ไม่มีรู้
มันก็จะมีคราบฝุ่นมาเกาะเยอะเราก็จะสังเกตตรงนั้นเราก็ไฮไลท์ไว้ว่า ตัวนี้มีน้ำมันรั่วซึมเราก็ต้องคอมเมนต์ไว้นะจะได้ซ่อมบำรุงรักษาเพื่อลดความเสี่ยงเรา
อืม
หลักๆก็เท่านี้แหละแล้วก็ทุกๆวันพุธเราก็มา start up เพื่อจะทำให้เครื่องจักรมันสตาร์ททำงาน
อ่าครับ ทำงานของโวลต์แบต อันนี้มันจะมีเลือกหน้า อืมเพจนะ อันนี้เรามาถึงอ่ากดกดปุ่มลงเลยนะ มันจะขึ้นเลยนะ
อืม
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราเวลาเราสตาร์ทมันจะโชว์แรงดัน ทั้งหมด ที่มันจะจ่ายออกไปนะฮะ efficiency อันนี้อุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำมัน เอ่อแบตเตอรี่โวลต์เนี่ยครับ เห็นไหม
ยี่สิบเจ็ดจุดสาม
เห็นยี่ยี่สิบเจ็ดจุดสาม
ยี่สิบเจ็ดจุดสาม อ่าครับ ตัวนี้เราก็ต้องมาจดเวลาสตาร์ท เวลา test start นะฮะ ต้องกดจด ใน นี่อ่ากดลูกศรขึ้นลง ครับ อันนี้จะไปกลับหน้า manual เหมือนเดิม
ต้องบอกว่าเครื่องนี้มันต้องการใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์
ครับ
แต่นี้มันมี ยี่สิบเจ็ด แสดงว่ามันมี capacity ในการสามารถ start run ได้
อ่า แรงดัน
ถ้ายี่สิบสี่ไม่ติดนะ ต้องยี่สิบสี่ขึ้นนะต้อง
อ่า
ตั้งยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่โวลต์
ยี่สิบห้า
อ่าเนี่ย
ยี่สิบสี่อะแงกแงกแงกเลย
อ่า อ่าเช็คกดเช็คแบต
step สมมติเพิ่งเข้ามาใหม่
อ่า
อ่าฮะอยากรู้ว่าทำไง
อ่า
เข้ามาเช็คแบตก่อน
อ่า แบตเตอรี่อยู่ล่างสุด
ต้องเกินยี่สิบห้า
เกินยี่สิบสี่
ถูกไหมเกินยี่สิบสี่
ก่อนยี่สิบสี่
เกินยี่สิบสี่ไป
ถ้าเอาถึงยี่สิบห้าสวยๆอ่า
อ่ะอืมอ่ะสรุปสรุปว่าคือต้องได้ยี่สิบห้า
อ่าโอเค
อ่าเอาที่ยี่สิบห้ายี่สิบสี่มันสตาร์ทไม่ออก
อ่ะโอเคต้องได้ยี่สิบห้า
โอเค อันนี้ก็กดกลับไป
เช็คแล้วว่าผ่าน
อ่า
อ่าโอเค ต่อไป
ผ่าน
แล้วไงต่อ
test แล้วผ่านแล้วไงต่อครับ
กด S T A R T
อ่า กด
กดสตาร์ท
อ่ากดดีครับ
Start
แช่ไว้เหรอคะพี่
กดแช่
กี่วิครับ
ไม่ต้องตัดตัดจริงก็ได้แต่แบบกดกดค้างไว้
นับเอานับเลย
นับนะ
อ่ะ
กดค้างเออ
อ่ากดยังอ่ะ
กี่วิ
อืม
เดี๋ยวจะให้นับ
พี่
กดกดจริงปะเนี่ย
เอาจริงดิ
กดจริงดิ ไหนครับ อ่า อ่า อุณหภูมิต่างๆก็จะขึ้นเหมือนกัน
ปกติสถานะนี้ต้องอยู่อยู่ on นะครับ เพื่อให้พร้อมใช้งาน อันนี้ก็อยู่ในตำแหน่ง on เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าบางบางบางทีของมา maintenance เขาจะ off ไว้ เพื่อป้องกันไฟย้อน แล้วเรา maintenance service เรียบร้อย แล้วก็พอ maintenance เสร็จ บางทีเขาลืม on ให้เรา พอลืมไม่ on เราอันนี้เวลาไฟดับเสร็จเครื่อง gen ทำงานทุกอย่างทำงานแต่ไฟไม่เข้านะตอนนี้ off อยู่
ว่าทีเว้ยข้างบนใช้เป็น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ on มันจะสามไฟดวงสามดวงก็จะขึ้นขึ้นอีกแล้ว
ตัวนี้เป็นตัว auto เอ่อเขาเรียกว่า auto เอ ดี เอส ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งเครื่อง gen อีกทีหนึ่งถ้าเกิดมัน fault มันจะขึ้นไฟเตือนตัวนี้นะฮะ power off บางทีก็จะเป็นเอ่อ Manual ตัวนี้มันจะขึ้นของมันแล้วแต่อาการเวลาแบบแบตหมดที่ gen แบตหมดตัวนี้ก็จะสตาร์ทไม่ติดมันก็จะ fault ขึ้นตัวนี้เหมือนกัน หรือว่าเวลาทั่วไป maintenance ทั่วไปเราก็ต้องมาเช็คว่ามัน auto ไหม แค่นี้ครับผม
แล้วถ้าเราเปลี่ยนแบต
ใช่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 
ตอนนี้เปลี่ยนแบตเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราต้องดูหน้าตู้ด้วยว่าหน้าตู้ auto ไหมพอหน้าตู้ auto เสร็จเรียบร้อยต้องมาดูหน้าตู้นี้ต่ออีกทีหนึ่งว่าตัวนี้ปรับเป็น
อ่า
auto ชัวร์ไหมถ้าไม่อยู่ใน auto ต้องมาปรับที่ auto ให้ทุกครั้ง
หลักๆก็เหมือนเดิมคล้ายๆกันนะ gen หลักๆเราก่อนที่เราเข้ามาดูเราก็มาดูพวก เลเวลน้ำมันก่อนว่าอยู่ใน สามส่วนสี่เปล่าของ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์น้ำมัน
ลองดูหน่อยดูนะ
ปวีนา
ห้าสิบห้าสิบมากเนี่ย
ไม่ถึงห้าสิบแล้วถ้าดูจากนิ้วเจ้นะ
ใช่ ไม่ถึงดูจากนิ้วเจ๊ดิ
อันนี้ครับ สามใช่ไหม
ต้องเติมต้องเติมอีก
อ่าประมาณสักเท่าไหร่
พันสองพันสาม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมเนี่ย
อืม โหอันนี้เหลือน้อย
อ่า อ่าแสดงว่า
ต้องเติมเพิ่ม
อ่าก่อนที่เราจะจะ test run มันเราก็ต้องเปลี่ยนจาก auto เป็นเป็น manual ใช่ไหมคือคือชุดนี้เมื่อกี้ปกติมันต้องปิดปิดเบรกเกอร์ป่ะ
ต้องครับ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องปิดมันมันเซตในตัวใช่ไหม
manual manual set ในตัวครับ
แล้วปกติแล้วเวลาผู้รับเหมามาทำปิดป่ะ close close close
ใช่เขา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 จะมาจัดการของเขาเอง
circuit breaker ใช่ อ่ามันจะมีพวก close circuit breaker ก็คือ on กับ off ก็คือไอ้ตู้ไอ้ตู้ตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเวลาผู้รับเหมามาทำอ่ะเขาชอบ
ใช่
ชอบปิดไว้
ปิดไว้ตัวนี้จะขึ้นไปเล่น
พอปิดไว้เวลา
ตัวนี้
เวลา gen มันสตาร์ท gen ทำงานทุกอย่างปล่อยไฟแต่เบรกเกอร์หน้าตู้มันไม่มีไฟไฟไอไฟสามเฟสมันไม่ขึ้นไปนะแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันไม่ถูกมันไม่ถูกทำงานตัวนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเซตในการทำเมื่อกี้กด
ไม่ทำงาน
manual แล้วมันกลับไปไป auto เหมือนเดิม
มันดีไปเอง
มันดีเองแสดงว่า
ใช่เราต้องกด manual แล้วกดสตาร์ทได้เลย
อ่าอันนี้มันกดสตาร์ทไม่เป็นไรก่อนก่อน
และ ตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งปกติไม่อยู่ตำแหน่งไหนไฟอันเนี้ยไม่ต้องไม่ขึ้นใช่ไหมต้องไม่
ไม่มี
ต้องไม่มีต้องไม่ขึ้น
ขึ้นใช่ไหม
ต้องไม่มี ต้องไม่มี แต่ปกติแล้วเวลาผู้รับเหมาเข้ามากด close ปิดก่อนเพื่อเพื่อเวลามัน test อะไรทุกอย่างมันจะไม่มีผลกระทบต่อ
กับข้างบนอ่ะตู้ตู้
ข้างบน
เอ็ม ดีบีข้างบน
อ่าคล้ายๆเหมือนเหมือนเบรกเกอร์เบรกเกอร์ย่อยอ่ะเบรกเกอร์คุมตรงเนี้ย main ของมัน แล้วเราก็ต้องมาเช็คพวกมันจะมี เอ่ออันนี้ที่เช็คเหมือนเดิมที่เราต้องจดว่าผลิตได้กี่กี่วัตต์กี่แอมป์อะไรกี่กิโลวัตต์เวลาเครื่องสตาร์ทนะมันจะขึ้นใช่ไหม
ใช่
ไหนเขากดไหมเขารี
อ่า
ต้องเหลือยี่ห้านะ
ย้อนไม่ได้นะ
ผมก็กดจิ้มจิ้มนะอ่า engine
ข้างบนต้องเหลือยี่ห้า
อืม
ยี่สิบห้าขึ้น
อ่ะอันนี้มีมีรอบ speed รอบ ต้องไปดูสเปคว่าสเปคมันมันต้องการรอบที่เท่าไหร่
มีปัญหา
แล้วแต่เปอร์เซ็นต์
อาร์ พี เอ็ม นะ
นี่พันห้าร้อยนะ
แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ load ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ load ต่อรอบ
มันมีรอบมีรอบใช่ป่ะ
อืมเปอร์เซ็นต์
มีชั่วโมง
load ว่า load กี่เปอร์เซ็นต์
มี
อ๋อโหลดน้อยก็คือปั่น
อ่า
รอบอ่ารอบมันก็จะต่ำ
น้อย
แล้วก็มี
เฮ้ยแต่โหลดเราก็น่าจะปกตินะเพราะมันเดินทุกอัน
ที่ มีโวลต์
ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ load ครับ
มีทุกอย่างมี coolant มีอุณหภูมิคล้ายๆเหมือนตัวนั้นอ่ะที่จะมีจดเราก็ต้องจดเดี๋ยวทำทำทำ log sheet จดเหมือนกันเวลาเวลาเรา แล้วว่าเวลามาจดค่าต่างๆ coolant อะไรต่างๆยี่สิบหกอะไรนี่ก็คือคือหน้าหน้าหน้า display นะจากเซ็นเซอร์ ส่วน เบื้องต้นก็คืออาจจะสังเกตด้วยจากปริมาณอย่างเช่นตัวตัวตัวน้ำยาก็ดูข้างบนเนี่ยนะน้ำยาหม้อน้ำมันจะมีข้างบนนู้น เห็นท่อหม้อน้ำมันจะมีสเกลหลอดหลอดแก้วอยู่ฝั่งบนนู้นฝั่งตรงหม้อน้ำอ่ะ
ใช่
อ่าเห็น
ไปดูอ่ะ
จะมีหัวอยู่
จะมีหัวอยู่เราสามารถดูได้ก่อนก่อนที่จะมาดู
อ๋อน้ำยานี่ระบายความร้อนนี่หว่าสเปซอะนะ
อ่าตัวระบายความร้อนหม้อน้ำเห็นไหม
สีเขียวอะนะ
อ่าไอ้ coolant ตรงนั้นอ่ะ
ฝั่งไหน
ลองเอาไปฉายส่องผมไม่รู้
ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
อ่าแก้วแก้วหลอดแก้วอ่ะ
แก้ว
นั่นคือคือสเกลของตัว coolant ตัวน้ำน้ำยาระบายความร้อน
อ๋อนี่ไง
เอาแอร์อยู่ข้างหน้า
อ่าใช่เนี่ยมันจะมีสเกลบอกมันควรจะต้องอยู่อยู่ที่ระดับ max นะหรือผมไม่รู้ว่ามีบอกหรือเปล่า
นี่
แล้วเราก็ต้องเช็คพวก ท่อทรงท่อสายต่างๆว่ามีมีรอยลงรอยรั่วเปล่ามีคราบฝุ่นอะไรไปจับหรือเปล่าก่อนที่สตาร์ทนะ
ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์กล่อง
อารมณ์เหมือนเหมือนเราตรวจสอบรถยนต์อ่ะก่อนที่สตาร์ทอ่ะทางกายภาพอ่ะ
มีเสื้อก
นะดูพวกแมวอะไรพี่หนูชอบมีแมวมันก่อนมีตีนแมวอยู่
มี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 แมวก็หลบวิ่งหลบเข้ามานอนอยู่
นี่นี่
เออพวกนี้นะ แล้วก็เช็คตัวแบตแบตเตอรี่ต่างๆพวกนี้อันนี้คือเช็คเช็คกายภาพ
อ๋อนี่มา
manual ก่อนนะอันนี้แบตแห้ง
ใช่ตัวนี้เป็นไฮตัวประมาณ
แบตแห้งมันจะมีตาแมวดูสีเขียวแดงสีอะไรที่มันแบบแบตเสื่อมอ่ะอันนี้มันแบตนอกหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
นี่แบตคู่ตัวเลย
เออมันจะมีมีตาแมวอยู่
มามา เอาจะมา
อันนี้ก็อาจจะดูเช็คอย่างที่หม่องบอกว่าอาจจะต้องดูรอยรอยหนูรอยแมวอะไรเงี้ยเพราะมันมีแมวเข้ามา
ตัวนี้
มันมีแมวมันอาจ
เฮ้ยมันทำไมเอ็ม
อะไรพวกนี้ต่างๆก็ที่เช็คเบื้องต้นทางกายภาพถ้าไม่มีอะไรก็ ก็ไปดูไปดูหน้าหน้าเครื่อง อ่ะ
นี่เซนนี่นี่ตัวนี้ด้วย
ไป อ่าดูกองด้วย
กองตันกองตัน
เช็คกองเช็คกอง
อ่าจะดูด
เวลาเวลาไอ้ตัวนี้มันจะต้องรอสตาร์ทก่อนนะเราถึงจะมาดูเพราะมันเริ่มดูดพอมันดูดเสร็จถ้ามันดูดไม่ได้มันก็จะอั้นมันก็จะแดงมันตัน
อากาศ
เหมือนเหมือนกองมันดูดแล้วมันหายใจไม่ดีอ่ะมันก็จะตันแต่ถ้าดูตอนนี้มันยังมันยังไม่มันยังไม่มีการดูดนะ เทอร์โบมันยังไม่ถูกดูดมันก็ยังดูดทางนี้ได้ โอเคถ้าเช็คทางกายภาพไม่มีอะไรก็ ก็ก็เซตได้ สิบสองสูบพร้อมนะมาดูหน้างานก่อน
ตัวนี้ บายบายดู
อ่าโอเคกดที่ manual
พร้อมแล้วครับ
แล้วก็โอเค อันนี้รอบอยู่ที่แปดร้อยกว่ารอบแล้ว เครื่องมันเท่าไหร่
แปดร้อยแปด
พันห้าร้อยรอบ อันนี้แปดร้อยแสดงว่าลมมันต่ำ โอเคปรับไป Generator
ห้านาที ห้านาทีแต่รอบเลยนะ
วางวางว่ะไปอุ่นเครื่องก่อน อ่านะ auto ไม่ไม่ได้ไม่ Auto ไม่มีอะไรมันแค่บอกว่ามันไม่ได้สตาร์ทโดยระบบ auto มันสตาร์ทโดย manual
เนี่ย not in auto โดนฟ้อง alarm ออก
Alarm บอกอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ run ขึ้นด้วยระบบ auto มัน run ขึ้นด้วยการเราสตาร์ทไง มันก็มีบอก remote start หมายความว่าเราเรา Generator มาขึ้นเปิดสตาร์ท อันนี้ genset running เดี๋ยวให้ให้ดู
นี่พอมีการใช้งานจริงปั๊บมันก็จะขึ้นตามเลเวลของมันที่จะใช้
ใช่ ปกติจบไม่มีอะไร แต่ก็มันมาเช็คตรงนี้สถานะมันต้องขึ้นตัวเดียว ตัวนี้ถ้ามันขึ้นโค้ดแสดงว่าทุกอย่างยัง run ได้นะ แต่ไฟไม่ขึ้นไปข้างบนนะ
ต้องขึ้นไปดูข้างบนอีกที
แล้วก็ไปดูข้างบนอีกว่าว่า on off อะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันถูกโค้ดอยู่แสดงว่ามันปิดเบรกเกอร์อยู่ เบรกเกอร์ในตัวมันนะ แต่ไอตัวเมื่อกี้ต้องสับนะ ไอ้นี้มันจะใหม่ไอ้รุ่นใหม่นะไอ้รุ่นเก่าต้อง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 โยก ต้องโยกขึ้น ปกติเวลาผู้รับเหมาเข้ามาเขาจะมา off ก่อนเวลา maintenance service
ใช่เพราะเขาเขาไป
เพื่อเพื่อป้องกัน
off main ข้างบนแล้วก็มา maintenance ตรงนี้ต่อ
ใช้ off main เพราะบางทีเวลาผู้รับเหมาทำเสร็จแล้วลืม แล้ว gen แม่งทำทุกอย่างได้แต่ไฟแม่งไม่จ่ายเพราะแม่งลืม on ก็มีนะโอเค ประมาณนี้ครับ ก็ก็พอได้นะแล้วเราก็ดูทางกายภาพ
อ๋อเหยียบตรงนู้น
แต่แต่ตอนก่อนที่จะจดพวกอุณหภูมิน้ำอะไรต่างๆ ต้องปล่อยให้มัน run กันนะ เหมือนเหมือนมันอยู่นานๆเครื่องมันเย็นอ่ะเหมือนพี่สตาร์ทรถแล้ว
อือฮึ
น้ำมันยังไม่เกิดวนนะครับห้านาทีแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้ก่อนที่จะดับอ่ะไปจดก็ได้
บนก็เก้าสิบ
อือฮึ
ก่อนที่จะ shutdown นะ ค่อยไปจดพวกค่าพวกอุณหภูมิน้ำเพชรชง pressure มันเริ่มเข้าที่แล้วหลังจากที่เรา run ไป ไม่ใช่สตาร์ทเสร็จเราเดินจดนะ ค่าต่ำนะว่าค่าต่ำ
มันก็ยังไม่ทำงานเต็มที่ของมันใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่เครื่องมันยังไม่ร้อนวาล์วมันยังไม่เปิด
อย่างที่แรก อย่างที่แรกไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้มัน warm ก่อนรอบมันก็น้อยก่อนรอบมันก็ต่ำ
อ่า อ่าใช่รอบอ่ะใช่ไปจดรอบตอนนั้น
แล้วมันก็ปื้น
พักนึงก็
ใช่ใช่
ขึ้นมา
เพราะ
มันอัด
สูง
เพราะช่วงแต่แต่ถ้าช่วงไฟดับจริงอ่ะช่วงไฟดับจริงมันจะไม่
มันอัดขึ้นเลยนะ
warm มันจะฟุต
มัน take เลย
ปึ้งเลย
มัน take ขึ้นได้เลย มัน take over ขึ้นได้เลย
หน้าที่ของมันคือมัน take ไงก็ได้ให้ take มันตายคาที่มันไม่ได้สนใจแล้วถ้า load มันไม่พอมันร่วงเลยนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทุกๆ ปีมันควรจะต้องมีการ test load เทียมโดยใช้ฮีเตอร์ ว่าอันนี้อย่างเช่น capacity ได้หนึ่งร้อยกิโลวัตต์ใช่ไหมร้อยกิโลวัตต์มันก็จะมี load load เทียม load เสมือนเอาฮีเตอร์มาต่อต่อเข้า load อย่างเช่นที่ที่สองร้อยกิโลวัตต์สามร้อยกิโลวัตต์มันก็ค่อย up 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 load ไปเรื่อยแล้วก็ ร่วงเมื่อไหร่ ตรงนั้นแหละคือว่า capacity อาจที่เก้าร้อยก็ได้เก้าร้อยแล้วร่วงแสดงว่า ในหนึ่งพันเนี่ยมัน run ได้เต็มที่ maximum ที่เก้าร้อยกิโลวัตต์ เพราะในทุกๆ ปีประสิทธิภาพมันจะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อย มันไม่สามารถจะจะ run ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนะ ต้องบอกว่าเครื่องจักรทุกเครื่องจักรอะ ไม่มีสามารถ stable คงที่นะ ออกมาตั้งแต่ตอนแรกอะ อารมณ์เหมือนเคยเคยดูสมุดสมุดได้ไหมสมุด เอ่อทะเบียนรถ เราเขียนว่าร้อยยี่สิบห้าซีซีแต่ไปดูมันตีเล่มเนี่ย
อือฮึ
ร้อยยี่สิบสี่บางทีร้อยยี่สิบสามจุดเท่าไหร่ไม่รู้อะมันไม่เต็มนะ
ไม่เต็ม
มันไม่เต็มซีซีนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้หนึ่งพันมันก็ไม่เต็มนะ
เก้าร้อยอย่างเงี้ย
อาจจะมาเก้าร้อยห้าสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบแต่มันลงลงแต่เวลา
อืม
test จริงมันต้อง test ไง อาจจะมีเรื่องปัจจัยเรื่องสายเรื่องอะไรต่างๆ ชิปาถะมากมายมันอาจจะ test ไม่ถึงพัน
อืม
แล้วก็ถ้ากรณีถ้าไฟมันดับจริงๆ
เติมไป
มันไม่มีเราก็
หมุนเอา
หมุนเอา
เออ
อัตโนมือ
อันมือไปโยกโยกโยกไป แล้วก็ดูสเกลให้มัน เราไม่มีสายยางวะ
ไอหมูใส่
ในกรณีที่แบบ
จะโยกไปไหนพี่
น้ำมัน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 รั่วมันอะไรเงี้ยทรายมัน
ได้ยินเสียง
ลมมันเข้า
ก็จะไปไว้ซับ
ไม่เข้า